สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับ อ๊อด ออกัสอีกคือเก่าแล้วครับวันนี้พามาตกปลาที่ ริมแม่น้ำมูลครับข้างกระสังปลาเลี้ยงนิ่น ไม้เก่าไม้เดิมนะครับ พอดี ไปสั่งซื้อ หลิวครับ630ครับ ใน TikTok เพราะว่า น้ำมัน10 เมตรพออยู่นี่ครับ ก็เลยใส่ ขั้นยาวเนี่ย ประมาณกระสังกับสิวาง5 เมตรนะครับก็เลยซื้อเป็น หลิว นะครับ อัน6 เมตร 630เนาะเขาเอิ้น นี่ครับซื้อมา TikTok ร่วมส่งแล้ว178 บาท ครับลายมังกรสีแดง มี3สีมีสีเหลือง สีน้ำเงินสีแดงครับผมซื้อเป็นสีแดงครับเดี๋ยว พามาตอบกันเลยครับ ผมกับบริเก้งนะครับ ถึงฮัดตกริ้วกัน นี่ก็ได้แต่ขั้นครับ178 บาท พอเห็นอายเพิ่นใส่6 เมตรครับปลามันกินดี นะครับ ผมมันอันเก่ามัน4.5มันก็บ่ไกลวันใด โอ้ยาวลาดปาก แต้มแรกครับ หลิว 6.3 ปลานกเขา ใส่งามๆนะครับ แต้มแรก กับ ชิงเดียว 6.3 ครับใส่งามๆเลยครับ มานครับมาน เกือบเที่ยงนะครับตอนนี้ โอ้เก็บปลากันเด้อ ปลากินครับ ตะก็ อยู่บ่ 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 โอ้ ใหญ่เลยครับ โอ้ <laughs> ใส่งามเลยครับ ปลาสกางครับ โอ้ กินยึกยึกยึกผมอายุปลายังกิน ครับโอ้ใส่สวยแล้วครับนั่นน่ะ โอ้ ปลาสกางครับ เอาหลุดซ้ำ ภาษาอุบลเอิญปลาสกางครับ ใส่งามเลยครับ โอ้ กินช่วงเที่ยงตัวนี้ เดี๋ยวอยากเก็บปลาแล้วครับ2 แต้มแล้วครับวันนี้ มานกับมาน ฮ่า เลี้ยวก็ได้แล้ว ตะกร้อก็ได้แล้วครับ ข้าวมันลมมันบกกิน ต้มต่อนะครับ ตะกร้อเฮา นกเป็ดเต็มเลยครับนกเป็ด มาหาเล่นน้ำเห็นบ่ กูครับนกเป็ด ลอยอยู่เต็มเลย นกเป็ดน้ำครับ เต็มเลยครับ โอ้เรือเฮา6 เมตร ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้วครับ ก็เงียบครับช่วงบ่ายมานะครับ มันล่มผมว่า ล่ม เบิ่งเรือคืน ไงเลยครับ คืนมาตลอดได้ล่ม อากาศแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวลมอยู่คือแต่ฝน <laughs> คือแต่ฝนตกครับ ว่าสิเมื่อแล้วล่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งผลงานมื้อนี้ ได้ สองตัวครับปลาสกางกับปลานกเขา ก็ได้ก้อยกินแลงอยู่ ที่เราคืน นะครับปลาสกาง ไงตัว ก็ปลานกเขา นกเขาเลยลิ้ว ดึงตกน้ำเลยผมว่าอยู่คันคือตกน้ำ ยกขึ้นมาอ้าวปลานกเขาดึงตกน้ำ นะครับ โอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณที่เขามารับชมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง อ๊อด ออกัสฟิชชิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ